ของคุณผู้ฟังที่ส่งกันมาที่บอกว่าตรงไหนฝนตกอย่างไรมีทั้งบางบอนมีทั้ง นนทบุรีมีหลายจุดกันเลยทีเดียวค่ะว่า ท้องฟ้าอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่า คอมล่มใช่ไหมพี่กวง
ครับ
เราเรียกว่าล่มได้ไหม
ได้ครับ
สลายไปแป๊บหนึ่งนะคะตอนนี้พยายามกู้อยู่นะคะเพราะว่าอยากคุยกับคุณผู้ฟังที่ส่งเข้ามานะก็คือมีทั้งจตุจักรตอนนี้ฟ้าร้องเสียงดังนะคะ เดี๋ยวนะ สาทรถล่มไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนะข้อความมันแบบมันยากจังวะพี่ของเนาะมันยากมากเลยมา เดี๋ยวนะตากสินหนักตอนนี้ชิดลมหลังสวนบางบอนอะไรอย่างงี้บางบอนกันหลายจุดแฮะ อ่ะก็เอาเป็นว่านะคะก็ขอให้คลี่คลายโดยเร็วเพราะว่าเมื่อวานถ้าเห็นข่าวเราจะเห็นราชปรารภคุณผู้ฟังได้เห็นไหมข่าวที่เป็นถนนทรุดอะ
อ๋อเห็น
ที่เขาขับตามกันอยู่ดีๆอ่ะขับตามกันแล้วอยู่ๆคันหนึ่งก็ล้อหน้าหล่นแฟบลงไป
อืมอืม อืมใช่ครับ
เอาจริงๆยังโชคดีใช้คำว่าโชคดีนะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเลยนะ
ครับ
โชคดีที่ทรุดแค่จังหวะล้อหน้า
อืม
เพราะถ้าทรุดล้อหน้าเนี่ยมันยังหยุดและอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าทรุดล้อหลังอ่ะ
อืม
มันอาจจะรู้สึกไหลไปข้างหลังไปพี่กวงคุณผู้ฟังหรือถ้าทรุดสี่ล้ออ่ะไม่รู้จะพูดว่าอะไรเลยอ่ะ
อืมอืม จริง
คือตอนนี้เดินทางแทบจะต้องสวดมนต์
อืม
ขึ้นรถปุ๊บใครจะนึกถึงพระองค์ไหนหรือเทพองค์ไหนหรือใครที่ใครศรัทธาเอาไว้ก่อนเลยใช่ป่ะ
ครับ
การเดินทางเป็นเรื่อง การใช้ถนนมันเป็นเรื่องเสี่ยงบางทีไม่ต้องรอคนอื่นแล้วมาโดนกันนะพี่กวงนะ
ครับ
ถนนทรุดน่ะเพราะฉะนั้นเราจะมีสิทธิ์ใกล้เคียงกันมากเลยถนนข้างบนสำหรับรถก็ทรุดได้ บนฟุตบาทสำหรับคนเดิน
อืม
ก็ทรุดได้เผยอได้
ใช่
เราต้องมีสติในการเดินทางมากๆนะคะคุณผู้ฟังส่วนข้อความของคุณผู้ฟังที่ส่งมานะคะก็ เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะบอกว่า ช่วงนี้ยุ่งมากเลยไม่ค่อยได้ฟังแล้วก็มีเรื่องเครียดๆเกี่ยวกับสุขภาพของคุณพ่อด้วยว่าแม้ท่านจะชรามากก็จริงแต่ความสูญเสียมันเป็นเรื่องจริงและความสูญเสียมันก็เป็นเรื่องจริงแต่พอจะเตรียมใจไว้บ้างมันก็ ทำไม่ค่อยได้ ช่วงนี้น้ำตาเอ่อง่าย เราทำแต่งานไม่ได้มีเวลากลับไปดูแลท่านรู้สึกไม่ดีเลยค่ะ ตอนที่อ่านอันนี้กับพี่กวงเรานั่งคุยกันว่าแบบ เป็นคำที่เรายากที่จะปลอบใจใครจริงๆอ่ะเพราะว่า มันเป็นสภาวะที่เราหันซ้ายหันขวาเรามองหน้ากันสภาวะที่เราก็กลัวทั้งคู่ คนเรามันเป็นธรรมชาติไหมอะที่เราจะกลัวการสูญเสีย
อืม
โดยเฉพาะสูญเสียคนที่เรารัก
ใช่ครับ
ตัวเองเป็นอะไรบางทีมันยังง่ายกว่าใช่ไหม
ใช่
แต่พอเป็นคนที่รักคนที่เราห่วงมากๆเราก็จะรู้สึกไปหมด กลัวการสูญเสียข้างหน้ารู้สึกผิดนะตรงนี้ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงแต่หลายครั้งถ้าเราไปดูแลเขาเขาก็จะอึดอัดอีกว่าแบบทำไมทิ้งงานมาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเป็นกำลังใจให้คุณผู้ฟังนะคะถ้ามันจะต้องร้องก็ร้องเถอะ
อืม
การร้องไห้ไม่ใช่สิ่งผิด
ใช่
เราลองได้ เรารู้สึกได้ ต้องว่าทุกคนเข้าใจว่าการสูญเสียเป็นเรื่องปกติที่พึงมีแต่มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเผชิญง่ายคนที่ผ่านได้ เก่งมาก ชื่นชม แต่จะบังคับให้คนที่ยังผ่านไม่ได้บอกว่าเขาต้องผ่านโดยการขู่เข็นหรือว่า ไปบอกว่าทำไมไม่ผ่านสักทีก็เห็นใจเขาดีกว่านะพี่คงเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ เจ้าตัวย่อมอยากออกจากทุกข์นั้นเสมอ
อืม
เขาอยากออกก่อนใครเลย
อืม
ใช่ไหม
ใช่
เป็นกำลังใจให้นะคะถ้ายังไงก็ พยายาม มีสติอยู่กับงานตรงนั้นให้เต็มที่และถ้าจัดแบ่งเวลาแล้ว คิดว่าทำไหว มีจังหวะไหนทำได้ทำเนาะ หรือเราก็ใช้เทคโนโลยีอ้อมเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็คงใช้ให้เป็นประโยชน์แหละ ว่าแบบคุยกันเห็นหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เต็มที่นะคะเราก็ดูแลร่างกายดูแลจิตใจตัวเองด้วยนะคะ